สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมารีวิว หม้อต้มสุกี้นะครับ ยี่ห้อ พินฟู เป็นหม้อต้มสุกี้เล็กๆนะครับ ขนาดก็ประมาณเนี่ย มือหนึ่งนะครับ ก็สามารถต้มสุกี้ต้มมาม่าหรือว่าต้ม ชาบูนะครับ กินในครอบครัวหรือกินในหอได้ครับ สบายๆเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ไฟนี่ก็ถือว่าร้อนเร็วนะครับ ไม่นานนะครับ ถือว่าร้อนเร็วแล้วก็ประหยัดไฟ ก็ไม่มีปรับลำดับนะครับ ก็คือมีแค่สวิตช์เปิดปิดที่เป็นภาษาไทยครับ มีเร็วปิดแล้วก็ช้านะครับ ก็มีให้เลือกระดับแค่นี้เองครับ ก็คือ ร้อนเร็วแล้วก็ร้อนช้านะครับ อุ่นๆนะพูดง่ายๆนะครับ อุ่นๆนี่น้ำก็เยอะเหมือนกันนะเดือด เดือดพอสมควรเลย สนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ใต้ล่างคลิป